ป๊าด พี่น้อง เห็ดปวกฝรั่งบัด ปื้อ อันเก็บเลยจ้า
เห็ดปวกฝรั่งจ้ะพี่น้อง
อีกหมู่หนึ่ง
เก็บแม่เก็บ
เป็นสั้นๆ
ป๊าด พู้นน่ะ
ว้าย
เก็บ เก็บ มื้อนี้พาเอฟซีแฟนคลับมาเก็บจ้ะ เห็ดปวกฝรั่ง เห็ดตุปุติปิอยู่พู้นน่ะพี่น้อง จักน้อยน้อยใหญ่ๆ เห็ดปวกตาบบ้านเฮาเลย ตอนนี้ต้องเอามีดจิ้มเอาจ้ะ พู้นน่ะ
จิ้ม
สั้นสาบลาบอยู่พู้นน่ะ
ข้อยอยากเก็บนำ
เก็บ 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 พี่หนิงเข้ามา นู่น พี่หนิงไปนั่งตรงนู้นนู่น พี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ พู้นน่ะ แม่ข้อยเก็บมื้อนี้ นั่งอยู่นี่ 3 ชั่วโมงสิแล้วบ่บุ มันหลาย
อันเนี้ย
ในที่สุดเราก็สมกับที่เราหาทางมายากอยู่นะ แล้วก็มาคุ้มนะแม่นะ
ไม่จำไว้ด้วยนะมายังไง
ไม่ต้องจำหรอก
หน้ามา
นี่
ตุ้ยๆ ใจมันหลอก
เอาเลยเด้อนี่พี่หนิง เอาเลย เก็บให้แล้วนี่
เก็บ นี่ เก็บ
พวกนางจะเก็บช่วยนี่ พวกเจ้าขูดเอาเลย
ขูดเลยจ้ะ
แซ่บเลยรุ่นนี้ แซ่บสุดเลย รุ่นนี้ โอ้ย ยาวเอา ยาวเอา
แผนกขูด
พี่น้อง หัวกะขึ้น
เก็บให้
ป๊าด กองไว้ กองไว้ พู้นน่ะ พู้นน่ะ
ขูดขาไปเลยจ้ะ
ว้าย พู้นน่ะ พู้นน่ะ
นี่
มันจะเปื้อนไหมล่ะ มันจะเปื้อนกัน เราก็ต้องไป
ขูดก่อน ขูดก่อน
ขูดจ้ะ ขูด
ขูดเลย ขูดเลย ไม่ต้องรีบจ้ะ คนนี้ พี่น้อง
ป๊าด ตุปุตะปี
พี่น้องไม่เห็นหมู่นี่ อันเห็ดดำหวานกับอัญญะผุนหลังว่าไปผุนเลยจ้ะ
เห็ดดำหวานอัญญะ บ่สนจ้ะ
อัญญะผุน
พี่ข่อยสน อันนี้ข่อยมัก ข่อยมัก ข่อยมัก เห็ดปวก พี่หนวด พู้นน่ะ อักลาก ข้างล่าง
ข้างใต้พู้นน่ะ
ข้างใต้
ข้างล่างเต็มเลยพู้นน่ะ
โรยตัวลงไปเก็บนะ
เธอไปเอาอันข้างล่างที่ละหนวด เก็บมาให้แม่ๆ เพิ่นน่ะ
ความทุรกันดารลงไปข้างใต้
โอ้ย เก็บมาให้เพิ่นขูด สู้เพื่อแม่
เก็บเพื่อแม่
ไปงัดมันขึ้นมา
เก็บมาให้
ยางมันอยู่ปาดหลังเข้าไปยาว ยางเอา ยางเอาสู่
ม้วนม้วนตัว เก็บ
มา
สาวเอา สาวเอา
มีแต่ดอกงามๆ กินลงไปบัดที่นี่ พุ่นอยู่ดะคา
แม่ แผนกตัดขา ตัดให้ทัน
คุณน่ะ
ป๊าด ดงนี่ ดงนี่ ระวังเหยียบนะจ๊ะเนี่ย
อุ๊ย เหยียบไปแล้ว
พายุแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรจ้ะ
ป๊าด หม่องนี้ไหม อุ้ย หม่องนี้ไหม
งัดเอา
เอาหม่องนี้ออกด้วยหนวด
คุ้มค่าสมการรอคอยไหมล่ะคะ
ป๊าด ป๊าด หม่องนี้วะ พี่น้อง
เก็บซอยกัน คุณน่ะ คุณน่ะ หัวกระดันขึ้นมาดินี่ เห็นบ่
เพิ่งจะดันดินมานี่
ป๊าดตัว
เนี่ย
ป๊าดตัว
มาถึงตอนไหนถึงจะไป
หนวด หนวด
นี่
หนวด
ลองตัวเบน
นี่
เอา
ฮะ ตัดคลิปไป เอาไปจ้ะ นำลงไป
เอา แผนกตัด
แม่ๆ ข่อยนำลงไป
ขูดทันไหมคะ แผนกขูดจ้ะ
นี่ล่ะพี่น้อง
พี่น้องจ้ะ อ่ะ ขูด
เมือบ้านเลย จังสิสะอาดสะอาด
เต็มที่จ้ะ เอาเต็มตาเลยเด้อจ้ะ
จ้ะ
เต็มตาไปเลย เต็มตาเต็มถุงไปเลยมื้อนี้
จะไปหาเห็ดอะไร
เอาให้สะใจไปเลยนะจ๊ะ พี่อีก เบิ่งสิ
โอ้ ไม่ผิดหวังค่ะ
สิเก็บให้เด้อจ้าพี่
ไม่ผิดหวังใช่ไหมแม่
หนวดสี
ดูสิ
หนวดสีเธอรอข้างบนเด้อ เดี๋ยวพี่สิเก็บให้
จ้า
ยื่นให้เธอ
เห็นลังพาไป
พี่น้อง เก็บยื่นให้
หนวดจะเป็นคนชั้นสูงจะอยู่ข้างบน
อันนวด
หรั่งพาไป
อ่ะ
หรั่งพาไป อย่าเก็บขึ้นมาเทื่อละกำเลย
เอา
มันสิบ่ไหวอยู่เนี่ย คุณน่ะ หรั่งพาไปกินน้ำเอา
นี่มันกินได้หมดเด้นี่
เอาข้าวเอาคุณน่ะ
พี่น้อง พี่ มึง อู้ย ดอกเห็ดเนี่ย หนวดเอ้ย ดอกเห็ดมาอวบ
รับไม้ต่อ
พี่
รับไม้ต่อจากหลังไป
พี่
ป้าเฒ่าแล้วกับนี้เนาะคุณน่ะ
พี่
เฒ่าแล้วกับนี้คุณน่ะ เอาแต่ดอกงามๆ มา
เอาแต่
จ้ะ
นี่ นี่มันงามเบิดเด้นี่ มันกินได้หมดเลย
ยังก็มันเหมือนเห็ดฟางบ้านเรานะแม่จ๋า ป๊าดคุณนะ
อ่ะ ส่งไปข้างบน พี่น้องเอ้ย ขูดเลยจ้ะ พนักงานขูด
นี่พี่หนิงขูดรุ่นนี้แซ่บ
อ่ะ อันนี้จ้ะ จุดเดียวก็เต็มตาแล้วพี่น้องเอ้ย บ่อึดบ่อยากเก็บ จุดเดียวเต็มกระตา อ๋อพี่
แม่แต่กินเห็ดนี้แล้วนะ มีคำเตือนห้ามกินแอลกอฮอล์ตามนะ
แม่อ่านในหนังสืออ่ะ เขาบอกว่าไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร นี่กินไวน์ดื่มไวน์
ทำไมเขาบอกแบบนั้นล่ะ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
แม่อ่านหนังสือ
มันแล้วแต่คน
มันแล้วแต่คน
แล้วแต่คนแพ้
แม่อ่านในหนังสือบอกว่าไม่เป็นไร
เออ มันไม่เป็นพิษ มันเป็นเห็ดที่กินได้เลย
กินได้
ไม่มีข้อห้ามใดๆ ทั้งสิ้น
ป๊าด มองนี่ ว้า
เห็ดอีหยังจ้า
พี่ หนวด มองนี่แห้งสวย หนวดเอ้ย อุ้ย หนวด เป็นกอๆ สวยมาก อ่ะ เฮ้ย มา พี่น้อง ขาเห็ด
เก็บซอยกัน โอ้ เต็มตะกร้า โอ้ ดีเนาะ พี่นิงเอาตะกร้ามา
เออ
เต็มอีหลี
เต็มจ้ะ เต็ม
บ่ตั๋ว หมู่เดียวดินี่
หมู่เดียว หมู่เดียวเต็มตาจ้ะพี่น้อง
ดีนะสาวหนวดไม่เก็บ ถ้าสาวหนวดเก็บคงเวียน
โอ้ โอ้ ปู
อะ นำลงไปพี่น้อง
นำลงไปพี่น้องเอ้ย เต็มตาแน่นอน พนักงานขูดก็ขูดไป ข่อยพนักงานเก็บพี่น้อง ขูดไปเลยจ้ะ
ขอบคุณที่รับชมครับ